Empire of the Sun ค่ายเชลยชาวญี่ปุ่นในเมืองเซี่ยงไฮ้ปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า หนังเรื่องนี้นะครับ สร้างจากนวนิยายอัตชีวประวัติชื่อดังของเจจีบัลลาดโดยเล่าเรื่องชีวิตวัยเด็กของตัวเขาเองที่เคยอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะครับหนังบอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครเด็กชายผู้พลัดพรากจากครอบครัว เจมี่เกรแฮมเคยเติบโตมาในครอบครัวที่สุขสบาย อาศัยอยู่ในเขตชาวตะวันตกภายในเมืองเซี่ยงไฮ้ที่คิดว่าแม้แต่ญี่ปุ่นจะบุกเข้าโจมตีจีนนั้นก็จะไม่ได้รับผลกระทบ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องพลัดพรากจากครอบครัวจากสงครามเข้าจนได้ครับ เจมี่กลายเป็นเด็กที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในค่ายกักกันแทน เขาต้องเจอกับผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกันจอมกะล่อน ทหารญี่ปุ่นจอมโหด หมอผู้สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับเขา และนักบินญี่ปุ่นวัยรุ่นที่กลายมาเป็นเพื่อนของเขาในที่สุด ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ เขาก็ใช้ชีวิตแต่ละวันผ่านไปอย่างยากลำบาก ต้องรู้จักหาทางเอาตัวรอด และความไร้เดียงสาใสซื่อบริสุทธิ์ของเขาก็ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความจริงอันโหดร้ายจากสงคราม